ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Jubjang กันเหมือนเช่นเคยนะคะ ครั้งนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วเนาะ แล้วรอบนี้เนี่ยเราไม่ได้มาอยู่ในเกมนะคะทุกคน เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยทักมาถามกันเยอะมากๆเลยว่าเออพี่ Jubjang คะ ห้องที่พี่ Jubjang ทำอยู่นี้เป็นห้องทำงานเลยหรือเปล่า หรือว่าเป็นกำแพง หรือว่าเป็นบ้าน คือหลายๆคนเนี่ยเข้าใจว่าอยากเห็นห้องทำงานของ Jubjang มากนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย Jubjang แล้วก็ทางบ้านไม่ได้เรียกห้องนี้ว่าห้องทำงาน ห้องนี้ก็คือห้องเล่นเกมของเรานั่นเองนะคะ แต่เราแค่ใช้ประโยชน์ในการทำงานด้วยนั่นเองเนาะ คือจะบอกว่ามันรกมากแหละ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราก็คือจะมาเปิดห้องให้ได้ดูกัน หลายคนคงตกตะลึงว่าเฮ้ย Jubjang มีความชอบแบบนี้เหรอเนี่ย เฮ้ย เป็นคนที่ชอบอะไรแบบนี้อย่างนั้นหรือ ซึ่งครั้งนี้นะคะ เราก็จะได้มาดูกันว่า Jubjang เนี่ยเป็นคนที่จัดห้องเป็นยังไงรกมากขนาดไหน แล้วก็มีอะไรน่าสนใจในห้องนี้หรือเปล่า ครั้งนี้เราจะได้มาดูกันนะคะ เพราะว่าก่อนที่เราจะไปดูเนี่ยบอกได้เลยว่า คือชีวิตของ Jubjang นั้น ใช้เวลาส่วนใหญ่เรียกได้ว่าทั้งวันเลยดีกว่านะคะ ก็คือจะอยู่ในห้องนี้อย่างเดียว เพราะว่าเป็นคนที่มีโลกส่วนตัว ถึงแม้ว่าจะไม่สูงแต่ก็มีนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองไปดูห้องทำงานของ Jubjang กันเลยดีกว่าว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้างไปลุยกันเลย มา มาดูกัน นี่มาแล้วครับ อันนี้ก็คือสภาพห้องของเรานั่นเองนะคะ ที่ทุกคนเห็นกันเนี่ยสีดำๆเขาเรียกว่าเป็นแผ่นกันสะท้อนนะคะ จริงๆห้องนี้เป็นห้องอัด ซึ่งจะเก็บเสียงด้วยนะคะ แล้วก็จะมีแผ่นพวกแผ่นกันสะท้อนด้วย เพราะว่าเวลาแบบว่าทำงานเนี่ยเราพูดเสียงมันจะได้ไม่สะท้อนนะคะ อันนี้ให้ดูคร่าวๆว่าเป็นมุมทำงานของ Jubjang นั่นเองเนาะ จะเป็นมุมนี้นะคะ ทั้งหมดเลยนี่แล้วก็จะใช้คอมพิวเตอร์ทั้งหมดสองตัวในการทำงานด้วยกันนะคะ แม่อันนี้เนี่ย proud to present มากๆ ตอนเด็กๆแม่ไม่ซื้อให้ไง โตมานะคะ อันนี้คือสีคอลีนนะคะ มีสีเยอะมากๆ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าสีได้มั้ง ก็คือจะถูกใจมากๆเลยเนาะ ก่อนที่จะไปดูห้องเราพามาดูตรงนี้กันก่อนเลยดีกว่า นี่ คือหลายคนงงใช่ไหมคะว่าเป็นอะไร ตรงนี้เป็นของสะสมของ Jubjang นั่นเองนะคะ พวกนี้ก็คือ blind box blind box ก็คือกล่องสุ่ม ซึ่งจะมีซีรีส์ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ อย่างกล่องนี้ที่เราได้เห็นกันอยู่จะมีทั้งหมดสองซีรีส์นะคะ ข้างหลังสองแถวที่เราเห็นกันนั้นจะเป็นเซตเกี่ยวกับดวงชะตาราศีหรือว่าดวงดาวนั่นเองเนาะ ส่วนข้างล่างนะคะจะเป็นเซตเกี่ยวกับ Monster Baby ซึ่งออกมาในช่วงฮาโลวีนที่ผ่านมานี้นะคะ และกล่องที่อยู่บนนั้นถัดไปอีก อันนี้ก็คือจะมีความหวานแล้วก็มุ้งมิ้งกว่านิดนึงเนาะ ข้างหลังจะเป็นเซตเกี่ยวกับแบบว่า Balloon Baby นะคะ ก็คือจะถือน้องลูกโป่งหรือว่าบอลลูนนั่นเองเนาะ ส่วนข้างล่างนี้จะเป็น Pool Baby นะคะ น้องก็จะมีห่วงยางด้วย และอันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นเซตเป็นชุดนอนต่างๆ จะเปิดให้ได้ดูกันเลยนี่ น่ารักมากๆแต่ละตัว คือชอบมากๆนะคะ แล้ว Jubjang บอกได้เลยว่า คือก็เพิ่งเข้าสู่วงการ blind box มาได้ไม่นาน แล้วก็โดนน้องตกแบบเป็นที่เรียบร้อยเลย แต่ละตัวคือมีความมุ้งมิ้งมากเวอร์ แต่ยังไม่หมดแค่นี้นะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกนะคะ ก่อนอื่นมาดูตรงนี้ดีกว่า อันนี้จะเป็นมุมที่ Jubjang เอาไว้ใช้สำหรับการเล่นเกมนะคะ ก็จะมีทั้งเครื่อง Nintendo Switch มี พี เอส สี่ พี เอส ห้า ไม่มีนะคะ ไม่มีตังค์ซื้อค่ะ แล้วก็มีจอทีวีเล็กๆ เอาไว้แบบว่าเล่นเกมดูหนังอะไรต่างๆ อย่างนี้เนาะ ส่วนโต๊ะตรงนี้เนี่ยคุณแม่เอามาตั้งไว้ให้นะคะ เพราะว่าคือเวลาดูหนังบางทีมันก็ต้องกินขนมแหละ แล้วก็แบบมีแก้วน้ำด้วยก็จะมีแบบว่าเป็นร่องใส่แก้วน้ำแบบนี้ด้วยนะคะ ส่วนตู้นี้ก็คือเอามาเตรียมไว้เผื่อจะมี blind box กล่องต่อไปนั่นเองเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะคะ คือที่นั่งเนี่ย Jubjang จะไม่ชอบโซฟานะ เพราะมีความรู้สึกว่าคือห้องเรามันก็ไม่ได้ใหญ่อะมันเกะกะมากๆเลย ก็เลยแบบ อืมเอาเป็นโซฟาเล็กๆแบบนี้แล้วกันนะ แล้วก็จะมีหมอนด้วยนะคะ เอาไว้นั่งเล่นเกมดูหนังอะไรต่างๆนานาเนาะ มันก็อยู่คนเดียวได้อะนะ กล่องที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่กล่องรองเท้า แต่เป็นกล่องสุ่ม blind box ที่ Jubjang ซื้อมา <laughs> คือเยอะมากแม่ ก็จะเป็นเรียงใส่ตู้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกัน นี่เลยมุมนี้ อันนี้เป็นเซตของน้องมอลลี่นะคะ น่ารักมาก เมื่อกี้ปักกี้มีมอลลี่ด้วย มอลลี่คือเด็กผู้หญิงนะคะ ปักจือๆแบบนี้ คือ Jubjang เนี่ยก็ได้มีการทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะคะ ตอนที่แบบว่าไปสะพานเหล็กหรือว่าเปิดกล่องสุ่มครั้งแรก ตอนนี้เซตนี้เก็บครบแล้วนะคะ ทุกคนไม่ต้องห่วงเลย ส่วนข้างบนนี้หวานมากๆ อันนี้ก็มาเพิ่มนะคะ แต่ว่ายังเก็บไม่ครบขาดอีกประมาณหกตัวเท่านั้นเอง แต่ว่าประมาณนี้เนี่ยมันก็น่าจะแบบมันก็โอเคแล้วแหละ คือราคามันก็ไม่ได้ถูกไง ก็แรงอยู่เด้อ มุมนี้นะคะ จะเป็นมุมที่ Jubjang เอาไว้เก็บพวกสมุดหนังสือต่างๆ มีหนังสือการ์ตูนด้วย เคยอ่านป่ะแบบขายหัวเราะหนูหินอินเตอร์อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีนิยายแบบต่างๆด้วย จริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้นะ แต่คุณแม่ไปเก็บที่อื่นเนาะ คือ Jubjang ก็เป็นคนมุ้งมิ้งเหมือนกันนะ นิยายก็อ่านนะคะ อันนี้เป็นการ์ตูนเรื่องยายบะ ครั้งที่แล้วรีวิวไปแล้วนะคะ โดนน้องตกมาแล้วต้องมี อันนี้เป็นคิวโพสเกตเนาะ ส่วนข้างล่างนั้นน้องซากุระ เป็นการ์ตูนที่ Jubjang ดูตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยนะคะ ชอบมากๆเลยก็เลยซื้อเก็บเอาไว้นั่นเอง ลงมาดูโซนข้างล่าง อันนี้เป็นที่วางกระเป๋า ซึ่งกระเป๋าก็คือจะไม่ค่อยเปลี่ยนบ่อยนะคะ แต่ก็จะเก็บไว้เป็นที่แบบนี้เนี่ยแหละ แล้วก็จะเป็นที่เก็บหมวกต่างๆนานาด้วย แล้วก็จะมีตุ๊กตาน้องอีวุยอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ยัดๆเก็บไว้ข้างล่าง อันนี้น่ารักมากๆเลยนะ เพราะว่า Jubjang ซื้อมาตั้งแต่ตอนที่ไปญี่ปุ่นนะคะ คือต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยอากาศเย็นมากๆ แล้วก็เย็นหูด้วยนะคะ เห็นน้องแล้วโดนตกก็เลยซื้อเก็บเอาไว้นะคะ ส่วนตรงนี้เป็นมุมที่เรียกได้ว่าเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่ง เพราะว่าเป็นมุมเกี่ยวกับของกินและขนมนะคะ ก็จะมีขนมต่างๆนานา มีเยลโล่เยลลี่เอาไว้แบบว่าเผื่อดูหนังก็จะมาหยิบของกินตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกมุมนึงนะคะ ที่ Jubjang ใช้แบบว่าเอาไว้เก็บของเนาะ อันนี้เป็นปฏิทินของปีหน้านะคะ คือซื้อเตรียมไว้แล้ว แล้วก็ยังไม่มีที่แขวนนะคะ เดี๋ยวต้องไปหาที่แขวนก่อน หันมาทางด้านนี้นี่เลย อันนี้เนี่ยหลายคนคงสงสัยใช่ไหมคะว่าอืมมันคืออะไรเนาะอันนี้เป็นกระจกนะคะ ซึ่ง Jubjang เนี่ยอย่างที่คนที่ติดตามแล้วก็เคยเห็น story ใน YouTube ของแจงก็จะรู้ดีว่าช่วงนี้ Jubjang เรียนเต้นก็เลยแบบซื้อกระจกเอาไว้นะคะเผื่อไว้ซ้อมเต้นเอาละค่ะมาต่อกันที่มุมตรงนี้บ้างนะคะ นี่เลย อันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นมุมที่ Jubjang เอ่อจะอยู่เยอะที่สุดของบ้านเลยนะคะ เป็นมุมทำงานของเรานั่นเองเนาะนี่ก็จะเป็นโต๊ะคอมแบบนี้นะคะ อันนี้จะถ่ายให้ดูแบบว่ามุมข้างหลังเนาะชื่อ ประมาณนี้นะคะ ก็คือโต๊ะทำงานของเราถึงแม้ว่าโต๊ะจะสีดำเนี่ย แต่มันก็ไม่ได้แบบลดความมุ้งมิ้งลงไปได้เลยอะค่ะ ก็ยังมีความมุ้งมิ้งอยู่นะคะ ซึ่งเวลาเราทำงานเนี่ยข้างล่างนี้ที่ทุกคนเห็นกันก็จะเป็น green screen นะคะ มีแก้วน้ำนะคะ หลายคนบอกว่าเวลาเล่นเกมกินน้ำนะคะพี่ Jubjang เนี่ยค่ะ ก็จะจะกินน้ำจากแก้วนี้นะคะ แล้วก็มีหูฟังด้วย คือจะบอกว่าสตรีมเมอร์หรือยูทูบเบอร์ผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่ คือหูฟังอันนี้มันน่ารักไง มันเป็นสีชมพูแล้วก็แบบจะมีหูแมวด้วยนะคะ มันมีความรู้สึกว่ามันมุ้งมิ้งดีก็เลยซื้อมาใช้นะคะ ส่วนไมค์ Jubjang ใช้เป็นตัวนี้นะคะ เป็นไมค์ห้อยแบบนี้เลย คือเสียงดีไม่มีสะดุดเลยทีเดียวนะคะ และมุมนี้ก็คือมุมโปรดอีกหนึ่งมุมของ Jubjang นั่นเอง คือเจ้าตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่าโบโบกับโคโค่นะคะ ตัวใหญ่ชื่อโบโบ ตัวเล็กเนี่ยชื่อโคโค่ ซึ่งเขาจะมาแบบว่าเป็นเซตคู่กันเนาะ นี่จะคู่กันแบบนี้นะคะ น่ารักมากๆเลย ที่เราเห็นข้างล่างเนี่ยเป็นซีรีส์แรกนะคะ บางตัวเนี่ยก็อาจจะดูแบบจืดๆอยู่นะ แต่บางตัวเนี่ยก็น่ารักมากเวอร์ อย่างตัวอวกาศตัวนี้นะคะ ตัวนอนดูดิ น่ารักมาก น้องมีความมุ้งมิ้งสูงมากนะคะ มีร้องไห้ด้วยดูน้ำตาไหลอะไรแบบนี้ มาดูซีรีส์สองนะคะ ชึง โอ้ยน่ารัก คือ Jubjang จะบอกว่า Jubjang เข้าสู่วงการ blind box ได้เพราะว่าซีรีส์สองเนี่ยแหละค่ะ คือตกเข้ามานะคะ จนแบบว่าแตกลายงอกออกมาเต็มเลย นี่ครีมโปรดเรานะคะ ก็จะวางไว้แบบนี้เลย มีเก็บไว้เยอะมาก อีอีและตอนนี้นะคะ Jubjang ก็มาอยู่ในมุมทำงานของตัวเองนั่นเองนะคะ ที่ตรงนี้บอกได้เลยว่านั่งอยู่ทุกวันแทบจะตลอดเวลาที่ตื่นนอนเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็จะนั่งทำงานอยู่ตรงนี้นั่นเองนะ ก็คือจะมีของพวกคอมพิวเตอร์นะคะ ที่เราเห็นทั้งหมดสองจอด้วยกันเนาะ แล้วก็โซนตรงนี้เนี่ยจะเป็นโซนที่ Jubjang เอาไว้เก็บแบบพวกเครื่องเขียนหรือว่าปากกาอะไรอย่างนี้ ที่เราเห็นกันนี้ หลายคนบอกว่าเยอะมาก แต่จริงๆแล้วแบบ ก็คือไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ จริงๆแล้ว Jubjang มีอีก แต่ว่าคุณแม่เนี่ยเก็บไปแล้วนะคะ เก็บไปทั้งแบบว่าบริจาคให้เด็กด้วย แล้วก็เก็บไปไว้ที่อื่นด้วย เพราะแม่บอกว่ามันรกมากเกินไปนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นปฏิทิน ซึ่ง Jubjang เนี่ยเวลาทำงาน จะเป็นคนที่ชอบแบบว่าจดบันทึก แล้วก็กลัวตัวเองลืมไงว่าเรามีงานอะไรบ้าง ก็คือจะจดไว้ในปฏิทินนี้เลยนะคะ อัดเกมนู่นอัดเกมนี้ วันนี้จะลงอันนั้นอันนี้ วันนี้จะไลฟ์ไหมไม่ไลฟ์ ไลฟ์ไปกี่วันแล้วหรืออะไรเงี้ย คือจะอยู่ในนี้หมดเลยเนาะ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะมีสติกเกอร์ต่างๆนะคะ คือจะเอามาแปะพวกปฏิทินหรือว่าสมุดอะไรพวกนี้เนี่ยแหละนะคะ แล้วก็ข้างล่างนี้ พูดได้เลยว่าเป็นโซนที่ Jubjang ค่อนข้างรักมากๆนะคะสำหรับห้องห้องนี้เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นโซนที่ใช้สำหรับการแต่งหน้านั่นเอง การที่เรานั่งอัดเกม ไม่ว่าจะเป็นเกมที่ Jubjang ลงใน YouTube หรือว่า stream ใน Facebook เนี่ย คือเราก็ผู้หญิงอะเนาะเราก็ต้องมีความแบบว่าอยากสวยบ้างเป็นธรรมดาอะไรแบบนี้ คือจะใช้ไฟดวงเดียวก็อาจจะยังสวยไม่พอนะคะ เราก็ต้องแบบว่าปรับแต่งหน้าตาของตัวเองบ้าง ซึ่งอันนี้เนี่ย Jubjang แนะนำมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ยุ่งยากเลย แล้วก็ง่ายมากๆ หาซื้อง่ายด้วยนี่ตัวนี้เลยทาดา ตัวนี้นะคะ อันนี้เนี่ยก็คือ CathyDoll Speed White ซี ซี Cream SPF ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกด้วย ซึ่งตัวนี้เนี่ยหลายๆคนรู้จักว่าก็เป็นครีมหน้าใสลายเสือในตำนานนั่นเองเนาะ ซึ่งเพื่อนๆบางคนอาจจะมองว่า อืม แล้วยังไงอ่ะ Jubjang แบบว่าทำงานก็อยู่แค่หน้าคอมไม่ได้ออกไปเจอแดดทำไมต้อง เอส พี เอฟ ด้วย จริงๆแล้วเนี่ยแสงที่มาจากคอมพิวเตอร์นั้นทำร้ายผิวเราได้แบบเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราใช้แบบนี้ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกเนี่ยจะช่วยบำรุงผิวหน้าเราด้วยนะคะ ให้ผิวหน้าเราเนี่ยขาวกระจ่างใสได้ด้วย ซึ่งเจ้า CCcream ตัวนี้นะคะ Jubjang ก็ love มากๆเลย เพราะว่าเป็นทั้งบำรุง
ปรับสีผิวให้ดูขาวขึ้น สอง ระดับ
เป็นกันแดดในตัวด้วยนะคะ ซึ่งวิธีการใช้เนี่ยก็คือขั้นตอนเดียวจบไม่ยุ่งยากเลย เพราะเราแค่ทาปุ๊บแล้วก็ผิวกระจ่างใสปั๊บ ซึ่งน้องๆที่ดูอยู่นะคะ อาจจะกลัวว่าแบบอืมเครื่องสำอางจะมีราคาแพงไหม จริงๆแล้วเจ้าตัวนี้เนี่ยแค่ยี่สิบห้าบาทเท่านั้น จากข้างหลังนะคะ ก็คือจะเห็นนี่เลยเต็มไปหมดเลย คือ Jubjang ตุนไว้เยอะมากๆนะคะ เพราะว่ามีราคาถูกแล้วก็หาซื้อได้ง่ายมากๆ ซึ่งเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาเลยทีเดียว อารมณ์เนี่ยก็คือเมื่อเราทาซีซีลงบนผิวหน้า เนื้อครีมจะแตกตัวเป็นน้ำ ซึมง่าย ไม่เหนียวเหนอะหนะ รู้สึกสบายผิว ผิวเนี่ยก็จะดูชุ่มชื่น เนียน คุมความมันถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ
ต้องบอกว่าสีที่ Jubjang ใช้เนี่ยเป็นสีเบอร์หนึ่งนะคะ หน้าคือกระจ่างใสมากๆเลย แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีสีผิวที่เข้ม กลัวว่าใช้เบอร์นี้ไปแล้วน่าจะลอยหรือว่าขาวเกินหน้าเนี่ย จะบอกว่า CCcream นี้เขามีแบบหลอดด้วยนะคะ แล้วก็มีเบอร์ที่เป็นสีเข้มขึ้นอยู่นะ อันนี้เพื่อนๆก็ต้องไปลอง test สีครีมกันก่อนนะคะ จะได้เข้ากับผิวหน้าเราได้มากยิ่งขึ้น
เพื่อนๆบางคนเนี่ยเห็น Jubjang เนี่ยทำงานหน้าจอคอมตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าจะเป็นอัดเกมหรือว่า stream เกมบางทีเนี่ยใช้เวลานานมากๆเลย จะเห็นได้เลยว่าหน้าเนี่ยไม่มันเลยนะคะ เพราะว่าใช้เจ้าตัวนี้นั่นเองนะคุมมันได้ต้อง สิบสอง ชั่วโมงแน่ จะบอกว่านอกจากรีวิวห้องแล้วเนี่ยยังมาบอกเคล็ดลับกันด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากมีผิวหน้ากระจ่างใสก็อย่าลืมนะคะ ตัวนี้เนี่ยยกนิ้วให้เลยสุดยอดมากๆ และนี่นะคะก็คือครั้งแรกที่ Jubjang นั้นก็จะมารีวิวห้องทำงานไม่สิห้องเล่นเกมให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ว่าเราเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ยังไง และครั้งนี้นะคะ Jubjang คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน ก็เป็นครั้งแรกเลยที่มาเปิดห้องให้ทุกคนได้ได้ดูกันนะคะ บอกว่าเพื่อนหลายๆคนเนี่ยคงจะชอบกันนะ และถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันไปด้วยนะคะ และถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของ Jubjang อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดติดตามกันไปด้วยเด้อ เวลาที่ Jubjang ลงคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาด มีการแจ้งเตือนและสามารถเข้ามาดูกันได้แบบทันทีทันใดก่อนใครเพื่อนกันไปเลยนะคะ และครั้งนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันนะคะ